พี่ชาย มาที่โฮจิมินห์เวียดนามฉันบอกคุณ ถ้าไม่ทำตามแบบของบ้านคุณ การสระผมแบบจักรพรรดิจริงๆแล้วเหมือนมาเอง โอเค พี่น้อง เสี่ยวเฟิงตอนนี้ลงเครื่องแล้ว เวียดนาม โฮจิมินห์ มีคนบอกว่ามาเวียดนาม ก็ต้องลอง การนวดศีรษะแบบจักรพรรดิที่นี่ วันนี้เฟิงจะมาในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง พาทุกคนมาสัมผัส กระบวนการนวดศีรษะแบบจักรพรรดิทั้งหมด โอเคเราเข้ามาแล้วนะ สวัสดี ถ่ายไม่ได้หรือ พี่น้องเอ๋ยน่าเสียดายจริงๆ เขาไม่ให้เราถ่าย ฉันไม่รู้ว่าบล็อกเกอร์คนนั้นถ่ายยังไง ฉันเพิ่งไปถาม เขาบอกว่าต้องไปขออนุญาตจากเจ้านายของเขา ขออนุญาตต้องใช้เวลา1 สัปดาห์ แบบนี้ถึงจะถ่ายได้ โทษฉันก็รอไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เราต้องหาที่ที่เหมาะสม เปลี่ยนร้านเถอะ ร้านนั้นก็ไม่ให้เราถ่าย แต่ฉันไม่เชื่อหรอก ไม่มีร้านไหนที่ถ่ายไม่ได้เลย ยังคำเดิมนั่นแหละ ตราบใดที่พวกคุณอยากดู พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เรากำลังหาร้านสระผม น่าจะเป็นร้านนี้แหละ เดี๋ยวถามดูว่าสามารถ สวัสดีครับ ขอถามหน่อยผมเป็นบล็อกเกอร์วิดีโอสั้นครับ ฉันสามารถถ่ายวิดีโอระหว่างนวดได้ไหม คุณมีการนัดหมายไหม นัดหมายเหรอ นวด ใช่ฉันเป็นบล็อกเกอร์วิดีโอสั้น เพราะฉันเห็นบล็อกเกอร์คนอื่นถ่ายที่นี่ ฉันอยากถ่ายให้แฟนๆของฉันดูบ้าง เป็นแบบนี้ ถ้าเขาจะถ่ายทำ ต้องแจ้งเราล่วงหน้า ฉันไปมาหลายร้านแล้ว พวกเขาก็บอกฉันแบบนี้ บอกว่าจะไม่ต้องนัดหมายได้ไหม ไม่ต้องนัดหมาย คุณจะพูดอะไรไหม ระหว่างที่คุณถ่ายทำ คุณอยากพูดไหม หรือจะไม่พูดก็ได้ เพราะตอนนี้ห้องเดี่ยวก็มีคนอยู่แล้ว ถ้าเป็นห้องรวม ก็ ห้องเดี่ยวต้องรอนานแค่ไหน ตอนนี้เราไม่มีห้องเดี่ยว แต่ระหว่างสองคนสามารถถ่ายให้คุณได้ ให้คุณนั่งคนเดียว แต่ต้องรอหน่อย เกือบจะไม่มีคุณ คุณมาคืนนี้อีกที คืนนี้ฉันมีนัดอื่น ใช่คืนนี้ฉันต้อง แล้วคุณหรือไม่ก็ งั้นฉันรออีกหน่อย ต้องรอนานแค่ไหน ประมาณชั่วโมงครึ่งได้ไหม โอเคพวกเรา พี่เปลี่ยนรองเท้าใช่ไหม โอเคเสร็จแล้ว โอเคพวกเรา เราไปกันเถอะ เปลี่ยนรองเท้า พวกคุณพูดภาษาจีนได้ไหม ฉันพูดได้นิดหน่อย โอเคถอดถุงเท้าด้วยเหรอ ถอดถุงเท้านะ โอเค ถอดถุงเท้าด้วย พี่น้อง มีสองสาวบริการน้องเฟิง โอ้พระเจ้า บริการนี้ดีจริงๆ ฉันพูดความจริง ตอนนี้เรามาเปลี่ยนชุดกันเถอะ โอเค พี่น้อง มาเปลี่ยนชุดกันเถอะ มาสัมผัสประสบการณ์นี้ สองสาวงามคอยรับใช้ฉัน มันเป็นยังไงบ้าง เสี่ยวเฟิงเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ให้ทุกคนดูแล้ว มีแฟนๆหลายคนถามเสี่ยวเฟิงบ่อยๆ ว่าควรซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินระหว่างประเทศราคาถูกอย่างไร จะใช้ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงให้น้อยที่สุดได้อย่างไร งั้นต่อไปนี้ ฉันจะแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆของฉัน ทุกคนเปิด ค้นหา 362233 โดยไม่จำกัดประเภทเวลา คุณจะเห็นตั๋วเครื่องบินราคาถูกไปเชจู โอซาก้า โซล ค้นหา 486760 รับคูปองน้ำมัน ไปกลับประหยัดอีก 40 วันนี้รับเลย ยอดเยี่ยม สาวคนนี้หน้าตาดีมาก เอาละพวกเรา ตอนนี้เราล้างเสร็จแล้ว พาเราไปชั้น 3 มาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เฟิงยังคงคาดหวังอยู่มาก โอเคเรามาที่ห้องพิเศษของเขาตอนนี้ โอ้พระเจ้า ดีมาก สวัสดี สวยมาก ตอนนี้ต้องทำอะไร โอเคพวกเราตอนนี้ทำอะไรกัน ตอนนี้ควรจะเป็นตอนที่เขาโกนหนวดให้ฉันแล้ว เจ็บไหมพี่กัง เจ็บนิดหน่อยเชียวพวกเรา ตอนนี้เขากำลังจัดแต่งคิ้วให้เรา พวกเรา ตอนนี้เขากำลังช่วยนวดขาให้เรา กดได้สบายมาก นี่ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ นวดหน้าใช่ไหม นวดหน้า พี่ดูหน่อย โอ้โห พวกพี่ ไหล่ของเฟิงปวดมาก เรามาถามหน่อย สาวสวยคนนี้จะสามารถนวดได้ไหม สาวสวยรอสักครู่ จะนวดบ่าเราได้ไหม ได้สิใช่ไหม ใช่ โอเค ตอนนี้เขากำลังช่วยนวดขาให้เรา มืออาชีพมาก เขาตอนนี้อยู่กับพี่สาวคนนี้ โอเค สุดยอดเลย เย็นจัง พระเจ้าสบายมาก คุณพูดอีกครั้งได้ไหม พวกนายเดาอายุเขาสิ เธออายุ 24 ปี แต่คุณอายุ 21 ปี ใช่ เรียกฉันหรือพี่สาวบอกให้ฉันเรียกเธอว่าพี่สาว พวกพี่ชาย น้องชายเรียกฉันว่าน้องชาย แต่เฟิงน้อยเรียกแค่ซีซีใช่ สนุกมาก ตอนนี้พวกพี่ชายรู้สึกดีมาก คุณชื่ออะไร ชื่อของฉันคือเทน มีชื่อภาษาจีนไหม ซินเฉา ซินเฉา ใช่ชื่อดีมาก แล้วเธอชื่ออะไร ผู้หญิงคนนั้น ลูซี่ ลูซี่ โอ้ชื่อใหม่ ใช่ ชื่อนี้ดีนะ พี่ชายมานี่หน่อย เรียกฉันว่าพี่ชาย พวกนายโอ้พระเจ้า น้องสาวคนนี้น่ารักมาก โอ้โห โอ้โห ข้างบนมีคนกดหัว ข้างล่างมีคนกดขา นั่งขึ้นมานั่นคือกดอะไร หันมาทางนี้ ตอนนี้ควรจะกดหลังก่อน พี่น้องเอ๋ย มืออาชีพ โอเคพี่น้องเอ๋ย เล็กฟงตอนนี้จะไปสระผม รองเท้า โอเค ใส่รองเท้าไปสระผม สุดยอดมาก ฉันพูดจริงๆ โอเค โอเค ตอนนี้ช่วยเช็ดผมให้เรา ละเอียดมาก พระเจ้า ต่อไปทำอะไร นั่งขึ้น โอเค ต่อไปเราจะนั่งขึ้นมาแล้ว พวกพี่รู้สึกไหมว่า เฟิงน้อยชุดนี้ ผิวเขาดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เขากำลังช่วยเช็ดผมให้เรา โอ้ทำดีจัง โหดีมาก พี่น้องคนนี้ใส่ใจกว่าแฟนฉันอีก ฉันพูดจริงๆ พี่น้อง ฉันมาแล้ว ตรงนี้ใช้แรงได้มากขึ้น ตอนนี้เราจะไปตามเขาไปเป่าผม ที่ไหน เป่าผมที่นี่ โอเค ให้ทุกคนดูหน่อย นี่คือที่เป่าผม ตอนนี้ต้องหลับตาแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำอะไร พี่น้องคือ โอเค โอเค พี่ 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 พี่น้องมันสุดยอดมาก เจ้านายช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม ได้สิที่นี่เรามีโปรเจกต์หลายอย่าง 90 นาที 50 50 W 110 นาที 60 แล้วยังมีสี่มือ 90 นาที 90 พี่น้องเอ๋ย เฟิงนี่ก็ล้างหัวเสร็จแล้วนะ ต้องยอมรับเลยว่าการนวดศีรษะแบบจักรพรรดิที่เวียดนาม หลักเหลี่ยมมัน จริงๆ แล้วมันต่างจากในประเทศเรามาก โอ้โห ทุกคนควรลองมาสัมผัสดูสักครั้ง ประสบการณ์ดีจริงๆ และก็ฉันขอแนะนำให้คุณไปบ้านของเขาอย่างยิ่ง สี่มือ มีคุณผู้หญิงสองคนคอยบริการ ซุปเปอร์สติกอมตะ โอเคเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ